กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า ไม่รู้อะไปที่ฟาร์มแล้วโอ้โหว่าเขาและรดน้ำมัน นี่เหรอ เยี่ยมยอดจริงๆ ติ๊กถูกคืออะไร แค่เก็บเหรอ โอ้ หั่นลูกบาด้วยมีด Where is my knife? อ๋อ นี่ไง โอเค นี่ไงมีด ปุ๊บ หยิบฉาบ หยิบฉาบ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ นั่นนะ ขอโทษนะครับ ขอโทษครับคุณผู้ชม ผมขอโทษ เชี่ย ทำไมนะมันเด้ง โอ้ย ได้แล้ว หยิบปืนหอกในห้องเก็บของ เฮ้ย มีปืนด้วย กด E เพื่อชูดปืน E เพื่อยิงปืน ปลาอยู่ไหนวะ อะ จุดๆดำๆนี่มันคืออะไรวะ มันเรียกว่าปลาเหรอ ไม่รู้ ไหนปลา โอ้ย หุย ได้มาแล้วปลา หั่นปลาด้วยมีด เอาอีกแล้วเหรอ โอเค อุ้ย อุ้ย หั่นได้แล้ว ย่างมันกระทะ โอ้ ย่างมันกับกระทะ อะไรเนี่ย หยิบจาดใส่ลงในปลา นี่ จานนี้นี่ โอเค ไปที่จ่า ไปที่เบย โห อันนี้มันต้นไม้สายพันธุ์ใหม่นี่หว่า อยู่ไหนวะ ทางนี้ ทางนี้ เอาถ้วย เอาเนี่ยถ้วย โอเคเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นสูตรน้ำข้นเหรอ น้ำข้นน้ำข้นเนี่ยเนี่ยนะ ปลาบลูเบอร์รี่น้ำมัน กด E เพื่อดูนี้อ๋อ แล้วก็กดใส่ใช่ไหม แล้วก็เอาบลูเบอร์รี่อีกอัน เดี๋ยวรดต้นไม้ก่อน โอเค ต่อไปก็อีกอันหนึ่งโอเค ปิดฝาก่อนสิ ไม่ต้องปิดฝาก็ได้ เราจะเปิดเครื่องเลย น้ำน้อยมากเต็ม ไปห้องเก็บของแล้วก็กด next เพื่อดำเนินการต่อ ผู้ชมคือเกมมันซับซ้อนมากเลยนะผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นแบบเนี้ย ต้องเกมมันซับซ้อนมาก ครับทุกคนผมมันเชฟฝีมือเลยนะครับ ลูกค้าเยอะจัด การนำชมเชชมชาเดอะฮิล น้ำข้นเต็มหมดแล้วนี่หว่า แล้วก็สามารถเอาน้ำข้นมาได้ ข้นน้ำข้นเนี่ยน้ำข้น โอเค ต่อไปคือเนื้อสเต็กเหรอ เนื้อสเต็กเนื้อสเต็ก โอเค ไม่ใช่เนื้อสเต็ก มันคือซุปอะไร สัตว์หมูป่าเนาะซุป เจอดิ อืม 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 โอเคตาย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  กลายเป็นเนื้อแล้ว หมูเห็นเพื่อนเราตายไหม ไม่เห็นหรือไงวะ ก็เลยเอามานี่ก่อน ตรงนี้ เอามีดมา มีด มีด ไอ้บ้ามีดเฮ้ย หมูเฟี้ยว เรียบร้อย โอเค น้ำซุป Come on man ต้มปลาเนี่ย แล้วเราก็รอ แล้วซุปหมูปลา คุณลูกค้าครับไปเลยครับ กินอย่างอร่อยอร่อย ต่อไปซุปปลา นี่ ซุปปลานะซุปปลา เห็ดย่างอันนี้ก็ซุปปลานี่ โอเค มีอยู่แล้วนี่ว่า โอ้ยจะเอามาทำไมเนี่ย ซุปปลาเนี่ย ปลามาแล้วครับ โอเคโว้ยมันกินแบบนั้นเลยเหรอ ต่อไปคุณลูกค้าต้องการอะไร น้ำองุ่น เยอะเลย เก็บร้อย กำลังต้มปลาตอนนี้ไปเอาน้ำซุปก่อน เดี๋ยว รู้สึกว่ามันจะหมดแล้วตอนนี้ จานจะหมดแล้ว โอเคครบหมด เยะ ฮ่า ชิวๆครับชิวๆซุปปลามาแล้วครับซุปปลา เฮ้ อาหารปลามาแล้วครับ ลูกค้าคนไหนที่ไม่ต้องการปลานี่ไง ต่อไปเอาแก้วหายหมดแล้วเหรอ นี่ไงแก้ว เติมครับเติม นี่เริ่มเล่นเป็นแล้วผมเริ่มเล่นเป็นแล้วคุณผู้ชมเล่นง่ายมากเกมนี้เล่นง่าย นี่คนนี้ก็กินเสร็จแล้วต่อไป คนนี้ต้องการปลาย่างเท่านั้นไม่ต้องการน้ำขี้อะไร แสดงว่าเราก็ ปลาหาย โอ้โห ยิงไม่โดนว่ะ ปลามาแล้ว ปลาเยอะปลาเยอะปลาเยอะเลยทีเดียว อุ้ยปลามันจุก โอเคปลามาแล้ว มาแล้วมาแล้วปลา ลูกค้าเหลือคุณลูกค้าคนเดียวนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ คุณลูกค้า มีใครต้องการสเต็กไหมครับไม่ใช่สเต็กปลานี่ไงมาแล้ว มีใครต้องการสเต็กไหม สเต็กนี่ไงสเต็กเจอแล้ว ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 10,000 เดี๋ยวเราต้องเรามีเพชรด้วยเราต้องอัปเกรด โธ่เอ้ย ก่อน ส่งคำส่งสำเร็จแล้ว กำลังไปกำลังเอาครับ โอเคกำลังมาจะส่งเสร็จแล้วเหรอ นี่ โอเคเราจะส่งใหม่นะครับคุณครับ ส่งไปส่งไป โอเคกำลังไป ตอนนี้เราก็มาทำสลัดนะ สลัด2คนอ้อเก็บไปเฉยเลย โอ้การเก็บเราไม่ต้องมาเก็บแบบนี้ก็ได้เราเก็บแบบวิธีอื่นโอ้เนี่ยเก็บแบบนี้ สลัด เก็บแล้ว สลัดทอด ไม่ใช่เว้ยกูโง่ เคเฮเฮ จานหมดรอเขาก่อน ตรงนี้ก็มีปลาเยอะชิบหาย เยอะชิบ ไม่ใช่ ไม่ลูกค้าแล้วตอนนี้อุ้ยเกมแหลกแบตจะหมดโอ้ my god คุณลูกค้ามาช้าทุกคุณลูกค้ามาโคตรเยอะเอ้ยจานยังมีอยู่ ยังมีอยู่ จัดส่งเสร็จแล้ว โอเค มาแล้วจาน เรียบร้อย ลูกค้าครับมาแล้วครับเอ้ยสลัด เอ้ย โอ้ยสลัด สลัดไม่อยู่ตรงนี้ สลัดนี่ที่หนึ่ง เอาคนนี้ก่อน โอเค ต่อไปคนที่สอง สลับ วางตรงนี้ หั่นดิ จะปล่อยเพื่อน มีด มีด โอเค การทำสลัดนี่ง่ายมาก มันง่าย สลัดหายไปแล้ว อ๋อ อยู่นี่ โอเค สนุกมาก สนุกมาก เกมนี้สนุก ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอ้ย แชร์มาจากไหนวะ พูดที เมื่อกี้ผมพูดผิด กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เฮ้ย ใครที่อยากเล่นคลิป ใครเห็นแบบนี้ ใครเห็นแล้วก็ลองมาเล่นดูนะครับ โคตรโคตรสนุกเลย ผมบอกไปแค่นี้สนุกมาก See you later บ๊ายบายครับ ลาก่อน